ดีค่ะทุกคน ก็พบกับช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีพัสดุจาก FC มีพัสดุจาก FC ทั้งหมดหนึ่งซองนะคะ ซองเดียวเองเหรอ ส่งมาเพิ่มอีกสิเออ ถ้าใครอยากส่งของมาให้เรารีวิวนะคะ หรือว่าอยากส่งของ FC มาให้สามารถโปรโมทช่องได้นะคะ เราจะทิ้งชื่อที่อยู่ไว้ตรง description box นี้นะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ส่งมากันเยอะๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะคะส่งมาจาก ice underscore shop นะคะ คนนี้เราจำได้เลยว่าเคยส่งของมาให้เราแล้วหลายรอบด้วย น่าจะอันนี้น่าจะรอบที่สามนะคะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยค่ะ ส่งจาก ice underscore shop นะคะ ก็นี่เล็บเราสติกเกอร์ติดเล็บนะคะ ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เนี่ย อันนี้เราใช้สติกเกอร์ติดเล็บที่เราขายแหละแปะ ก็นี่นะคะ ส่งมาแบบลงทะเบียนค่ะ เดี๋ยวมาตัดกันดีกว่าว่าเขาส่งอะไรมาให้เรานะคะ ก็เขียนว่า YouTube นะคะ ice underscore underscore shop นะคะ แล้วก็ ไอ จี ice underscore underscore shop นะคะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe YouTube ตามนี้เลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาตัดกันดีกว่า ตึ๊ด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 เฮ้ย มันคืออะไร เทเลยชิบ มีโน้ตมานะคะ <gasps> Oh my god
เดี๋ยวเรามาอ่านโน้ตกันก่อนนะคะ ฝากร้านหน่อยนะคะ นนนี่ร้านเขาส่งจริงไม่โกงนะจ๊ะ แล้วก็เขียนว่า I love นนนี่นะคะ
นี่นะคะ ก็อย่าลืมไปกด follow Instagram ice underscore shop ด้วยนะคะ ส่งจริงนะ เพราะว่าส่งให้เราจริงๆด้วยนะคะ โอเค เรามาดูของที่เขาส่งมาให้กันเลยก็คือ นี่เลยเป็นสกุชี่แท้นะคะสกุชี่แท้ด้วย เป็นสกุชี่มินิไอติมอ่ะ นี่เป็นของแบรนด์กิวูเกยวูไม่แน่ใจนะคะ ส่งมาให้สามชิ้นเลยคือแบบ oh my god ฟ้านะคะ จะนุ่มๆอ่ะ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ กิว นุ่มๆ จะทำสุกี้กันว่าแท็กนะคะ สายยืดได้ด้วยอ่ะ นี่ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นสีขาวเป็นเหมือนวานิลาช็อกโกแลตนะคะ นี่ปูอยู่ข้างในนะคะ ค่ะก็ขอบคุณร้าน ice underscore shop มากๆเลยค่ะที่ส่งของมาให้นะคะ ส่งจริงแน่นอนนะคะ ถ้าส่งไม่จริงเราก็คงไม่ได้ของแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปกด follow Instagram ice underscore shop ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกระทืบ subscribe จะหนึ่งแสน sub แล้ว เย้ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากส่งของให้เราเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ไว้ตรง description box นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย